วันนี้ไม่ซีเรียสวันนี้ไม่ซีเรียส โอ้โห เบาหน่อย โยนขึ้นมาอุทิศได้ลูกครับ อุทิศส่งลูกขึ้นไปทางด้านสิทธิโชคส่งเอาไว้ เหลือ35ส่งขึ้นมา อุทิศโยนลูกมาให้สิทธิโชคกลับมาสุรวิทย์ เลี้ยงให้ส่งขึ้นไปบนให้สิทธิโชค ลูกออก ธนพงศ์ได้ลูกครับธนพงศ์โยนลูกขึ้นไป ยุทธนาออกลูกนี้โชคอำนวยเตะเองเลยครับส่งขึ้นมาโอ้โห โยนลูกมาโชคอำนวยธนพงศ์เอาไว้ ลูกตั้งลูกเตะเข้าไป โยนลูกเข้าไปให้ ผู้รับเอาไว้ผู้รักษาประตู โต้ขึ้นมาสุรวิทย์สกัดไว้ไปเข้าเท้าอุทิศกลับมาให้สิทธิโชคใหม่ เข้าไปโอ้โหลูกนี้ทางด้านอดิศร ส่งลูกไปให้35ครับประกิตส่งเบาๆให้สุรวิทย์ สุรวิทย์โยนกลับไปให้กับประกิตใหม่ เข้าเท้ายุทธนาว่ายังไงโอ้โหอดิศรยิงโอ้โหลูกนี้ยิงเต็มที่เลยครับสิทธิโชคส่งลูกมาผู้รักษาประตูรับเอาไว้ได้ อดิศรยิงด้วยเท้าขวา อดิศรได้ลูกส่งลูกกลับไปกลางให้สุรวิทย์ได้ลูกกลับเอาไว้ ยุทธนาได้ลูกครับ ไปทางไหนดีกลับหลังส่งมาให้กับ ธนพงศ์ส่งใครดีเบอร์10ส่งกลับไปให้ณัฐวุฒิใหม่ ณัฐวุฒิยิงติดผู้เล่นของ แม่
ตอนกลับไหมกลับบ้านไหม กลับครับ ไปรับผู้ป่วยได้ไหม
โอ้โห
ให้ไปรับผู้ป่วยเด็กเราอะทหารเราที่ป่วยอยู่โรงพยาบาล 19
ส่งหน่วยได้ลูกโยนส่งลูกมาโอ้สกัดลูกออกไป
ไอ
สิทธิโชค
ทหารรับ
30 นาทีนะครับประจำทางเวทีเพื่อเตรียมงานเลี้ยงนะครับ
โยนลูกมายุทธนา แม่
เลี้ยงหลังจากแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศนะครับ วันนี้ครับน้องจ๊ะคันหูใน YouTube มาแน่นอนนะครับน้องจ๊ะ
คันหูอย่าลืมอย่าพลาดสิทธิโชคยิงแล้วโอ้โหลูกนี้ออกไปณัฐวุฒิจะเป็นผู้ตั้งลูกเตะเข้ามาจาก JUPITER โยนลูกเข้ามาปฏิมาตกนะครับ นี่จะมาติดตามเกมครับธนพงศ์ จันทราโยนลูกออกมา โมกเอาไว้ธนพงศ์ เบอร์35ครับ เข้าไปปฏิได้ลูกอยู่ส่งลูกไป สิทธิโชคยิงติดที่ไม่เข้าโอ้โห โชคขบวนเตะเลยครับโอ้โหโดดไม่ถึงณัฐวุฒิตั้งลูกเตะเข้ามาเปิดเก้า โยนลูกมาหน้าประตูผู้รักษาประตูรับเอาไว้โยนลูกออกมาอุทิศได้ลูกกลับหลังไปให้สิทธิโชคสิทธิโชคไปทางซ้ายให้ปฏิกลับมาไปเข้าเท้าธนพงศ์ ธนพงศ์ได้ลูกอยู่ครับตอนนี้เจ้าพ่อบ่อปลานครปฐม เบอร์10ครับส่งลูกกลับมาหลังณัฐวุฒิสกัดลูก ทางด้านสุภวิทย์จะเป็นผู้ตั้งลูกเตะเข้ามาเบาๆมาให้สิทธิโชค สิทธิโชคกลับไปในให้ปราโมทให้กับประกิต อดิศรโยนเข้าไปไม่มีตัว อุทิศได้ลูกครับอุทิศส่งกลับไปใหม่ส่งขึ้นไปบนจะให้โชคกับหน่วยไม่ทันโอ้เอา โยนลูกสกัดลูกออก นะลูกเตะเองครับ เตะเองเลยเป็นหน้าประตูสุภวิทย์สกัดไปแล้วโอ้โห โอ้ตะกบเอาสกัดลูกมา สิทธิโชคลงไปเล่นอดีต อดิศรส่งเข้าในไปเข้าเท้าปาโมดอุทิศลงไปโอ้โหลูกนี้เขาก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกัน โยนลูกลงไปปาโมดโอ้โหผู้รักษาประตูรับไว้ได้สวยงามมากแล้วโยนลูกขึ้นมา โอ้โหลงสวย แม่ผู้รักษาประตูลูกเข้าไปเบอร์9ชัดโอ้โหลูกนี้ โยนลูกเข้าไปโอ้โหผู้รักษาประตูจับเอาไว้สวยมาก เอาธนพงศ์ จับลูกแล้วโยนลูกมาใหม่สุภวิทย์สกัดลูกไว้อุทิศเปิดหลังนิดนึงให้สิทธิโชคแต่ไม่ถึง ธน ณัฐวุฒิเป็นผู้เตะลูกเข้ามาแหลมมาเลย เข้าเท้าวสินไหมวสินโอ้โหผู้รักษาประตูของจันทราโยนลูกออกมาใหม่ เรียกกลับไปให้สิทธิโชค สุภวิทย์ได้ลูกโยนลูกกลับมาเข้าเท้าของวสิน ผู้รักษาประตูรับเอาไว้สวยแล้วโยนลูกเข้ามา วสินได้ลูกว่าไม่ได้เข้าเท้าอุทิศ อุทิศโยนลูกเข้าไป เข้าเท้าสิทธิโชคไป สุภวิทย์ได้ลูกครับ ผู้ตั้งลูกเตะเข้าไปเบอร์ 99 ไม่เตะให้สิทธิโชค สิทธิโชคเตะเบาๆไปให้อุทิศ ไปเข้าเท้าของณัฐวุฒิ เขี่ยนิดนึงออก ไม่รู้จะเป็นอีกคู่หนึ่งหรือเปล่าที่เตะลูกโทษวันนี้ มันติดบก สกัดลูกไว้ เข้าเท้าของวสินวสินได้ลูกอยู่ ณัฐวุฒิเตะเข้าไป เอาละครับสิทธิโชคได้ลูกสิทธิโชคได้ลูกสวยมากลูกนี้เอาโห
ยิงเลย
สุรวิทย์ได้ลูกส่งไปสุรวิทย์ยังได้อยู่ตอนนี้ลูกไปเข้าเท้าสิทธิโชค สิทธิโชคโยนขึ้นไปให้สุรวิทย์ออกไหมยังไม่ออก ส่งกลับมาอุทิศยิงเลยลูกนี้ วสินได้ลูกครับเขี่ยมาให้ธนพงศ์ ธนพงศ์ส่งขึ้นมาเข้าเท้าอดิศรเข้าเท้าณัฐวุฒิโอ้โหลูกนี้เบาไปนิดหนึ่ง อดิศรขึ้นไปแล้วปาโมดได้ลูกกับ ปาโมดส่งเข้ามาในโอ้โหตะเก็ด โอ้โห ลูกนี้มันอะไรเนี่ย จันทรนำไปแล้ว1-0โดยการยิงของ เบอร์35อาตกิจ ตอนนี้จันทรนำอยู่แล้ว JUPITER บอกไม่เป็นไรเสียแชมป์สักปีหนึ่งไม่เสียดาย ธนพงศ์ได้ลูกครับ ธนพงศ์ออกไปทางขวา โดยมีสิทธิโชคเข้าไปสกัดลูกปาโมดส่งขึ้นไปใหม่ ธนพงศ์ได้ลูกครับ ต้องเอาคืนให้ได้สมหวังได้โอ้โห เอาละครับ ยิงไปเลยลูกออกไป สิทธิโชคได้ลูกครับส่งไปให้ปาโมดกลับมาสิทธิโชคใหม่ไปติดธนพงศ์ก่อนโอ้โห โหใครทำสมหวังศักดิ์ศรี โยนลูกมาหน้าประตูนักวุฒิลงเอาไว้ เข้าเท้าสิทธิโชคแต่ลูก อันทวุฒิจะโยนลูกเข้าไปหน้าประตูสุรวิทย์สกัดลูกออกมาวัดสิงห์จับเอาไว้ทันไหม ไม่มา โยนลูกมาหน้าประตูผู้รักษา ชอบมวยดูเวลาชอบมวยดูเวลา อุทิศได้ลูกครับโอ้โหลูกนี้ ชอบมวยนะโอ้โห ชอบมวยคนเหล็กอะ โยนลูกเข้าไปโอ้โหลูกนี้ออกไปซะก่อนผู้รักษาประตูโยนเลยครับไม่ฟังเสียงณัฐวุฒิจับลูกเอาไว้ ณัฐวุฒิไปไหนโอ้โหตัดตัวไม่ทันกลับไปณัฐวุฒิใหม่ณัฐวุฒิ ผู้รักษาประตูหน้าตบมือให้หน่อยครับเซฟไม่ได้สวยงามมากลูกนี้แล้วโยนลูกออกมา เอาละครับจันทรายังนำอยู่ โอ้โหลูกนี้แต่ลูกเข้าไป อำนวยคนเหล็กโยนเข้าไปสกัดเอาไว้ประกิตณัฐวุฒิออกแต่ลูกนิดนึงกลับขึ้นมาลูกออก โยนลูกเข้ามา ธนพงศ์ได้ลูกครับเบอร์ 10กลับไปทางด้านณัฐวุฒิไม่ทัน สุรวิทย์โยนลูกเข้ามาหน้าประตูปาโมดลงไม่เข้าเท้าของโชคอำนวยปาโมดยังได้ลูกอยู่กลับตัวอยู่ทันไหมไม่ทัน ประกิตได้ลูกครับส่งเข้ามาให้อุทิศอุทิศได้ลูกอยู่ตอนนี้ใครจะลงไม่รู้โชคอำนวยโอ้โหลูกนี้ โยนลูกเข้ามาข้างในใหม่ประกิตได้ลูกส่งเข้าไปณัฐวุฒิจับลูกเอาไว้ณัฐวุฒิไม่ทัน อุทิศ โยนลูกมาผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูเตะ สกัดเอาไว้ลูกออกขึ้นมาโอ้โหตอนนี้ชี้ไม่ได้
ไม่รู้ว่ากลับมาหรือยัง
เดี๋ยวเสียแชมป์โอ้โห อสใช่ไหมฮะ ผู้การเรือพฤหัสนั่งไม่ได้นะครับไอ้เรือจันทราครับนั่งไม่ได้ เรือจันทร์นะฮะ
เอาละพวันชัยนะครับนั่งไม่ได้นะ
แต่ไปหน้าประตูโอ้โหผู้รักษาประตูรับเอาไว้แล้วโยนลูกออกมาบอลลูกครับตอนนี้โอ้โหโอ้โหสวยแล้ว สวยมากโดยการยิงของสุทธิโชคครับเบอร์21โอ้โหวันนี้จันทราเอาละครับตีคืนได้หรือเปล่า นัทวุฒิได้ลูกครับเลี้ยงขึ้นไปแล้ว ออก ทางด้านจันทราจะเป็นผู้ พฤหัสครับ JUPITER เตะลูกขึ้นมาใหม่ โดยณัฐวุฒิเบาๆมาให้กับธนพงศ์ ยิงเลย โยนลูกมา เบอร์39นี่ตัววิ่งครับ อดิศรเทียนเกตเตะลูกมาหน้าประตูไปติดธนพงศ์ยิงอีกไปติดอีกผู้รักษาประตู โอ้โห เรื่องอะไรกันครับวันนี้โอ้โหเล่นเป็นพระเอกเลยโอ้โห โอ้โหสนุกมากโอ้โหใส่กันโอ้โหดีมาก โอ้วันนี้สนุกมากโอ้ยแม่ ยอมเขา โอ้ ครับ อดิศรโยนลูกเข้ามาผู้รักษาประตู อดิศรเตะลูกเข้ามา เอาละที่คิดอัศนี ว่ายังไง ไปเข้าเท้าอุทิศกลับขึ้นไปติดวสิงห์ วสิงห์ได้ลูกอยู่ส่งกลับขึ้นมาแล้วเอาเลย อดิศรเข้าไปไลปีนี้เราให้เรือจันทร์สักปีหนึ่งก็ได้ ยุทธนาส่งลูกขึ้นมา ส่งกลับมาวสิงห์ได้ลูกส่งกลับไปให้ผู้รักษาประตูใหม่ ปกิจส่งไปให้ธนพงศ์ยิงโอ้โห ผู้รักษาประตูโยนเบาๆมาให้จักรกิจอยู่ที่ได้ลูกครับโอ้โหประการบอกถอยมาหน่อย ณัฐวุฒิกันไม่อยู่ลูกออกด้านข้างไป ถึงสามประตูโยนลูกขึ้นมาจันทระหนึ่งเอาไว้เบอร์17อาตุวุฒิสกัดลูกส่งเข้ามาเข้าเท้าของเบอร์11อาตุวุฒิได้ลูกอยู่ตอนนี้อาตุวุฒิจับลูกอยู่นิดหนึ่งกลับเข้ามาในธนพงษ์ได้ลูก ส่งไปทางขวาให้อดิเรก อดิศร มีบ้านหนึ่งหลัง เบอร์39ของ JUPITER วาโมด44โยนลูกขึ้นมา ลูกออกด้านหลังไป ฉายาเขาสูงโตนะ มาถึงเตะแล้วเข้าไปติดกำแพง ชัยวุฒิยังได้ลูกอยู่ตอนนี้คลองลูกโดยมีเหลือจับแค่ไหนเราก็อสอด้วยกันยิ้มให้กัน สิทธิโชคเตะลูกโด่งขึ้นมา ไปประตูจากการแข่งขันปรากฏว่าจันทระชนะไป3-0ครับวันนี้ได้เป็นแชมป์ เฮโลครับ2011ในปีนี้ครับ JUPITER บอกยอมสละแชมป์ให้ จันทระเล่นได้ดีมากครับวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณกรรมการ พันตำรวจเอกสายยันสุวรรณศิระครับจากโรงเรียนพระ